สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ATechnic นะครับ เอเทคนิค and Sound นะครับ บ้านหม้อนะครับผม ก็วันนี้มาเยี่ยมชมร้านมาอัปเดตสินค้าเหมือนเดิมนะครับผม พร้อมกับสินค้าใหม่ๆแนะนำนะครับ สินค้าใหม่ๆแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ Active หรือว่า Power อะไรก็ตามนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมาย ราคาหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อย นี่ครับโชว์ก่อนดูก่อนนี่นี่ตัว Positive นะครับผม มี power มี จะสอง channel จะสี่ channel อะไรเงี้ยก็มีหมดนะครับ ครับ อันนี้ก็ไปดูข้างในเยี่ยมชมกันได้เลย ราคาหลักพัน คอร์สสองธงสองทางนะครับผม สองทางสองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผม คอร์สนะครับ คอร์ส ก็มีให้เราเลือกนะครับ จะเป็นแบรนด์ของร้านเองเลย หรือว่าจะเป็นตัวแบรนด์อื่นก็ มีสินค้ามากมายให้เราเลือกให้เราชมกันได้นะครับผม อันนี้เป็น อี คิว นะครับ อันนี้ก็ชั้นชั้นล่างนี่จะเป็น อี คิว จะเป็น ขาสั้นขายาวอะไรก็ว่าไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น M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  คาราคงคาราโอเกะสินค้าลดราคา สองพัน ครับผมสัก สองพัน อ่า ไม่รู้ไม่รู้ว่า เช็คก่อนนะครับ เช็คก่อนได้นะครับ จะเอากี่วงกี่วัตต์มีให้หมดเลย เอเทคนิค บ้านหม้อเรามีสองสาขานะครับ บ้านหม้อเรามีสองสาขา เรามีสองสาขาให้เราเลือกชมด้วยนะครับ เมื่อกี้เราดูแอมตัวเล็กไปแล้วแอมนะครับแอมคารากุ้งคาราโอเกะนี่ก็จะเป็นดอกลำโพงลำโพง มันจะเป็นเอ่อแปดนิ้วสิบสองนิ้ว สิบห้า สิบแปดยี่สิบเอ็ดเออก็ได้หมดนะครับได้หมดนะ นี่ มีรายละเอียดพร้อมนะยี่สิบเอ็ดนิ้วจากนาโลวาวอยหกนิ้ว บับเบิ้ลทนความร้อนสูงแม่เหล็กขนาดใหญ่สามร้อยคูณห้าสิบสไปเดอร์สองชั้นนะครับผม อ่า นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สนใจสอบถามกันได้นะครับ สอบถามกันได้นะครับ อ่าเรามาดูเมื่อกี้เราดูข้างในกันแล้ว เราดูข้างในกันแล้วนะครับผมข้างในกันแล้ว เรามาดูข้างนอกกันดีกว่า เพราะว่าข้างนอกของถูก ของถูกของถูกนะครับ Junior เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับผม Power Power นะครับผมสอง Channel สี่ Channel แล้วแต่ ฟอสแซบินตัวใหญ่ โอ้ นี่ครับ ราคาตามนี้เนาะ นี่ power เสียงตามสายแน่อันนี้อันนี้ผมไม่กลัวแล้ว เพราะว่า เขาเขียนบอกผม <laughs> บางคนเขาโอ้ยไม่รู้เรื่องอะไรมาตอนนี้ไงใช่ไหมอันนี้นี่นี่เขาเขียนบอกผมเรียบร้อยแล้วอ่าผมสามารถอธิบายได้เลย อันนี้ก็ได้ลำโพงลำโพง active นะ คู่ละสองพันห้าคู่ละ พันสาม นี่สองพันนะครับสองพันห้านะครับผม อ่า อันเนี้ย ลดนะลดราคาจากสองพันเหลือพันสามเออจำสาย power ลดราคาสองพันห้า A series สี่พันห้าอ่า ดูราคาเป็นหลักแล้วกันนะครับ M สี่ M สี่ Power ลำโพง สี่พันห้า อันนี้สี่สี่ channel เหรอ อ๋อ Power บางๆ เล็กๆ สี่พัน ตัวเล็กๆนี้มันกี่วัตต์เนี่ย
ตรงนี้อยู่ประมาณถ้าได้ power ตัวนี้อยู่ประมาณสามร้อย
สามร้อยวัตต์ อ๋อสามร้อยวัตต์ อย่างนี้ ข้างละร้อยห้าสิบวัตต์ อืม ข้างละร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กบางๆ มีเยอะนะ มีเยอะนะ ให้ให้เราดูให้เราเลือกเลย มาแปลงซีคอนนี้บอกรายละเอียดมากเลยนะ บอกรายละเอียดมากเลยนะ เพราะบางทีเขาคนอื่นอ่ะ คนที่เขาเล่น power เป็นอยู่แล้ว เขาจะบอกหม้อแปลงแบบนั้นหม้อแปลงแบบนี้ยังไง คอยยังคอยนี้อะไรไง full bridge ไม่ bridge อะไรเงี้ย เอ toroid เนี่ยหม้อแปลง toroid อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะ เพราะว่าผม ไม่ใช่นักเล่น power ขนาดนั้นนะ แต่ชอบถ่าย อ่า MOSFET นะครับ MOSFET จานบิน ทน เจ็ดพันห้า อ่า เจ็ดพันห้า ถูก ถูกเวอร์ อันนี้ตรงกลาง ตรงกลางก็ได้ลำโพง พันห้า พันห้าอ่า นี่ คู่ละ ห้าพันเก้าโอ้โหสิบสองนิ้วห้าพันเก้ามี อี คิว มี ยู เอส บี มีไมค์เรียบร้อยห้าพันเก้า แล้วก็มี mix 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 นะครับ mix ใบ mix power ก็มีหลากหลายราคา มีตั้งแต่ สี่พันเจ็ดร้อย มี ห้าพันห้าร้อย หรือว่า สองพัน สามพัน ก็มีนะครับผม แล้วแต่มีทุก แบรนด์ มีทุกแบรนด์นะครับ จะเป็นเอ่อสี่ channel หก channel แปด channel นะก็สามารถติดต่อติดตามกันได้นะครับ จะเป็นยี่ห้อแบรนด์ เฮดรุง เฮดร็อกนะครับผม A เอเทค อันนี้เป็นแบรนด์ของเราเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อู้ ใช้ได้เลยอ่ะ เอาคิดดูแล้วกันทำ mix เป็นแบรนด์ของตัวเองเลยอ่ะ เออ ดีไม่ดีแค่ไหนก็ลองคิดดูนะ แล้วนี่ก็จะเป็น เอ็ม บี เอ นะครับผม เอ็ม บี เอ Mix มีแอมในตัว
ตัวนี้วัตต์สูงมากครับ
เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้วัตต์สูงนะ
กี่วัตต์
ตัวนี้อยู่ มันข้างละห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
ข้างละร้อยห้าร้อยห้าสิบวัตต์ โอ้อย่างนี้ก็พัน
พันกว่าเล่นดอกสิบแปดได้สบายเลยครับ
เล่นดอกสิบแปดได้สบายเลย โอ้
สิบแปดคู่หนึ่งนี่สบายเลยครับ
สิบแปดคู่หนึ่งได้สบายเลยนะเนี่ยครับผม อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไปเล่นแบบ เอ่อสิบสิบห้าเนาะ สิบห้า สิบห้าได้สองสองใบได้ไหม
สิบห้าก็ข้างละสองใบครับ
ข้างละสองใบ อืมเจ็ดพันห้าโอ้ ราคา น่าจับต้องนะครับ ราคาน่าจับต้อง ราคาพิเศษดีๆ ที่ สามารถแตะต้องกันได้ครับผม ถ้างบไปถึงก็ลดลงมาอีกนะครับ ลดสเปคลงมา เหลือ สามพันสามร้อย นะครับ สี่ Channel สิบ Channel สามพันเจ็ดร้อย อันนี้ แปด Channel สามพัน หก Channel สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม อ่า ฮอตตรงฮอตร็อก สองพันเจ็ดร้อย เอาไปไลฟ์สดหรือไปทำเอ่อ mix ทรง mix sound เสียงอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะ เอ วัน นี้ สองพันเจ็ดร้อย เองนะครับ mix ไม่มี amp อันนี้ mix ใบ mix ใบแต่ก่อนผมไม่รู้นะว่า mix ใบ mix ใบใบอะไรเงี้ย มีคน ให้ความรู้ผมเยอะผมก็เลย โอ้ มี mix ใบคือ เป็น mix อย่างเดียวนะครับ mix ไม่มี mix มีใบ mix มี power นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มี power ในตัวไปต่อลำโพงได้เลย อันนี้ ลดแล้วใช่ไหมเหลือห้าพัน
ครับ
ถ้าราคาเต็มเท่าไหร่นะ
หกพันห้า
หกพันห้าลดพันห้าโอ้โห จะมีที่ไหนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ เอเทคนิคนะครับ เอเทคนิคนะครับผม ที่นี่เรามีสองสาขาเนาะมีสองสาขานะครับ เอเทคนิคนะครับ สามารถติดต่อติดตามกันได้ รายละเอียดจะทิ้งไว้เบอร์ใต้โทรวาโทรเบอร์ทงเบอร์คลิปได้เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ